พลั่วสนาม gl o c k นะครับ ตีตา gl o c k ออสเตรเลีย ด้าม Polymer gl o c k ออสเตรเลียนะครับ ก็ท้าย จับมือเดียว ท้ายดึงออกมาได้ ตัวด้าม ยากหนัก ดึงออกมาละ ดึงออกมาสุดปุ๊บ หมุนนะครับ หมุนจนมันล็อก ด้านข้างนี้จะมีล็อกบอกอยู่ หมุน สุดแล้ว นะครับ ตัวล็อกนี้มันจะ mark ตรง ล็อก ส่วนตัวหัวพลั่วปรับ สามระดับนะครับ ปรับตรงแบบนี้ พับ แบบนี้ อืมแล้วก็ สี่สิบห้าองศา หมุนล็อก นะครับ โอเค ล็อกละ แข็ง นะครับ ปลดล็อก พับเก็บได้ พับเก็บ หมุนด้ามเข้าไปก็สั้นสุด พอดี ตัวท้ายหมุนเปิดออก หมุนเปิดออกได้ก็จะมีเลื่อยซ่อนอยู่ด้านใน เลื่อยไป เป็นไขควงนะครับ ไว้ขันตัวนี้ แล้วก็ตัว ท้ายของใบเลื่อยเนี่ย เขาจะไว้หมุน หมุนตัวนี้ บางคน มือไม่แข็งก็ใช้ตัวนี้หมุนเลย นะ โอเค ราคา พันสอง นะครับ ตัวนี้ได้ล็อตมาสิบสองชิ้น งานตู้ญี่ปุ่น สีใบเลื่อยจะไม่เหมือนกับ ใน ของคนอื่นเขา สีมันจะไม่เข้มขนาดนั้น แต่ของแท้โอเค